สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเก็บ เห็ดสนได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะคะ ป้าว่าจะมา ไม่ขึ้นเขา ตรงนี้ไปตรงนี้สักนิดนึง ไปกันเลย ตรงนี้ลองดูว่ามันจะมีเห็ดให้เราเก็บไหมตรงเนี้ย ขึ้นมาไม่เยอะหรอกค่ะเพื่อนๆ มันเคยมีเห็ดอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไม่ไกลจาก หลังบ้านนะคะ แต่ป้าก็จะไม่ขึ้นสูงนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราไปเก็บเห็ดขอนสนมา เราจะขึ้นข้างบนนู้นนะคะ เราจะไปดูเห็ดผึ้งหวานว่าเห็ดผึ้งหวานเขาขึ้นหรือยังนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เห็ดอินทรีขึ้นนะคะเพื่อนๆ ปีที่แล้วน้องพรเอาไปเยอะเลย เห็ดนกอินทรี เดี๋ยวป้าลองเก็บไปมั่งดีกว่าปีนี้ โอ้งามค่ะ ดูซิว่าไปทำอะไรอร่อยป้าจะลองไปทำดู นะคะ นี่เขาขึ้นงามเลยล่ะ ดอกงามงาม แต่เรามาเที่ยวนี้เราต้องมองไกลๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ ได้เห็นบรรยากาศบนเขามั่งนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ สบายสบายตา บางคนอาจจะเบื่อถ่ายให้ดูแต่เห็ดแต่เห็ด โอ้โห เพื่อนๆเราไม่ได้ขึ้นมานาน ดู เห็ดหนังไก่ค่ะ เราเจอเห็ดหนังไก่แล้ว มันมีดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ เดี๋ยวป้าจะเก็บอันที่เก็บได้นะคะเพื่อนๆ อุ้ยเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆจ๋าดูสิ เดินนี่ต้องอย่างระวังเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ ดงเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ป้าเก็บอันนี้เสร็จแล้วนะอีกกี่วันดีอะป้าจะมา เพราะว่า ดอกเล็กๆเขาเต็มเลยค่ะ เราจะจงไว้นิดนึง อือหือ ไม่ มาจริงๆเลยเพื่อนๆ นี่ อ๋อมันเป็นเห็ดหนังแกะนะคะเนี่ยไม่ใช่หนังไก่ ถ้าหนังไก่มันจะมีหนังไก่นะคะ หนังแกะค่ะ อันนี้เป็นหนังแกะค่ะเพื่อนๆ แกะก็เอาไก่ก็เอาค่ะ โอ้โห เดี๋ยว เนี่ย โอ้โห เดี๋ยววันไหนเจ้าจะมา เจอดงแล้วค่ะ ดงแล้ว เราจะเอาอันที่เอาได้นะคะเพื่อนๆ แต่เราก็จะไม่ปล่อยเขาแก่แล้วค่ะ ปีนี้เพราะเราเจอเลยละ ขาอย่างอ้วนเลยเพื่อนๆหนังแกะปีนี้โอ้โหดกเอาการเลย นี่ค่ะ อันนี้เราจงไว้อันนี้จงไว้เลยเราจะได้เก็บฟินๆนะคะ แต่ถ้าโอ้โห สมบัติ ดีใจยิ่งกว่าอะไรอีกดูเพื่อนๆดูไปก่อนนะคะ ดูดอกใหญ่แล้วอันนู้นอ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บอันนู้นโอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าดงค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราจะเก็บอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหนังแกะนะคะเพื่อนๆเนี่ย หนังแกะเขาจะไม่มีขนข้างล่าง เพราะว่าพอมันโตปุ๊บเราจะเก็บแบบ ฟินฟินนี่ค่ะ อันนี้พอเอาได้ โอ้โห สวยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แต่ที่ไว้ก่อน มันก็เป็นของเรานั่นแหละถ้าไม่มีคนมาเก็บเพราะว่าป้าต้องมาอยู่แล้ว อันนี้มันเป็นถิ่นของเรา แต่ใครจะมาเก็บก็ได้นะคะ เราไม่ว่ากัน แต่ถ้าไม่มาป้ามาป้าก็เจอป้าก็เก็บค่ะ เห็นไหมหนอนเขากินละ ไม่ใช่หนอนน้องทากค่ะ นู่นน่ะถ้าขึ้นไปทางนู้นก็อย่างชันเลยค่ะแต่ป้าจะไม่ขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันชันมากค่ะ ป้าไปทีไรป้าก็ไปทางนี้ทุกที เนี่ยถ้าเราเหลือไว้เนี่ยเที่ยวหน้าเราก็ได้ให้เพื่อนดูแน่นอน เพื่อนดูฟินๆแน่นอน นี่ค่ะปีกนก ปีนี้ป้าจะลองปีกนกละค่ะ ลองเอาไปทำกินซิว่ามันซีแซ่บบอปีนี้ปีแรกของป้าก้อยนะคะที่เก็บปีกนกค่ะ แต่น้องตีบอกว่าอร่อยอร่อยป้าก็ต้องลองค่ะ เพราะน้องตีทุกเห็ดนางอร่อยหมด นี่ค่ะปีกนก นี่เพื่อนๆจ๋า ดูค่ะดูความเยอะของเขา เก็บเลยปีนี้จะลองปีกนกซะหน่อย นี่ค่ะ ปีกนกเขาก็มีขนเหมือนหนังไก่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าจะลองไปแยกต้มดูนะคะว่าแต่ดอกเล็กเราก็ยังไม่เอา ดอกใหญ่ดอกใหญ่ นี่ ขาเขาอวบอั่นดีจัง อันนี้หนอนมันกินแล้วค่ะ อันนี้อยู่ใกล้เห็ดอันนี้ป้าไม่เก็บดีกว่าเพราะว่าอาจจะเป็นเห็ดพิษเราอย่าไปเสี่ยงเลยนะคะเราไม่ต้องไปเก็บเขาอันนั้นนะเขาอยู่ใกล้เห็ด ที่เราไม่รู้จักค่ะ เพื่อนดูสิคะ มันกำลังเจริญเติบโตค่ะ ดูเขาไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วเราเก็บได้หน่อยหนึ่งค่ะเพื่อนๆพอได้พอได้อันนี้พอได้ เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาสวยค่ะ อันนี้เราไปโดนเขาล้มแล้วเราก็เลยต้องเอา นี่ค่ะ นี่ เราจะขึ้นไปดูข้างบนนิดหน่อยนะคะ บริเวณนี้เองค่ะ แต่เห็ดผึ้งหวานมันไม่ขึ้นเลยแถวนี้ปกติมันจะมีนะคะเนี่ย ไม่ขึ้นสักกระดอกหนึ่งเลย ปีที่แล้วอุ้ยป้า อ้วนดีจังขาใหญ่ ขาใหญ่เก็บได้ค่ะ เอ๊ะนี่มันเห็ดอะไรนะมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย ดูสักหน่อยซิว่ามันเป็นเห็ดอะไร มันเป็นเห็ดอะไรอ่ะเห็ดผึ้งหวานเหรออุ้ยเจอเห็ดผึ้งหวานแล้วค่ะเพื่อนๆอ้อย นี่มันจะได้ไหมเนี่ย โอ้ โหงามจริงๆค่ะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าจะเบาๆยังไงก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวเข้าไปตัดขาที่บ้านโชว์แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้โหมุดดินออกมา กว่าจะมุดออกมาได้ นี่ค่ะเดี๋ยวไปตัดที่บ้าน โอ้งามค่ะ ป้าก็ค่ะเห็ดผึ้งหวานกำลังโผล่มาเลยเพื่อนๆโผล่มามันก็ตายไปเลยดู ตะมุตะมิขึ้นมาก็โดนแล้ว โดนจัดการค่ะ เสียงน้ำตก จำได้ไหมคะเพื่อนๆปีที่แล้วฝนตกป้าก็ขึ้นทุกวันเลย นู่นเดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างนู้นนะคะ ลงไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะไม่รู้อะไรมาโดนเขาล้ม ล้มก็เราต้องเก็บเขาเพราะว่า นี่ค่ะ ไปเลยค่ะ เพื่อนๆคะ เรามาตรงจุดที่เราจงไว้นี่ค่ะเขาบานหมดละอันเล็กๆอ่ะ วันนี้เราก็สามารถเก็บได้หมดเลยนะคะวันนี้เก็บละคราวนี้ เก็บหมดจริงๆค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ สีเขาสวยสวย เพราะว่าตรงนี้เขาโดนแดดค่ะเพื่อนๆสีเขาเลยสวย ป้าก็ปล่อยเขาไว้มันเด็กเกินป้าก็ไม่เอา เราก็หวังว่ามาเที่ยวหน้าเราจะได้เก็บแบบ สวยๆฟินๆ มันก็จะเหลือไว้ครบทุกดอก ที่เรา เหลือไว้กี่ดอกมันก็จะบานให้เราทุกดอกแต่อันนี้มันเล็กเกิน นี่ค่ะเอาตรงนี้เลย เวลาเขาโดนแดดมันจะเหลืองสวยจริงๆ นี่ค่ะ สวย มีอีกไหมแถวนี้ เราไปแหวกหาดูนะคะ จะไม่มีแล้วมั้งคะเพื่อนๆ แถวนี้ มาแหวกดูแถวนี้ โอ้โหผึ้งหวานบานไปซะแล้วค่ะ เดี๋ยวดูซิมันได้ไหม หวานหรือว่าขาลายโอ้นี่ยังมีเหลืองอีกค่ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราดูไอ้ อันนี้สิโอ้ไม่ได้แล้วค่ะ แต่อันนี้ยังได้อยู่ นี่ค่ะ โอ้โห แม่ดอกอย่างนี้เอาไปตากแห้งดีเลยค่ะเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้โหสวยค่ะเพื่อนๆแหลมแฉ่มเลย วันนี้เราก็ได้เห็ดหลายชนิดนะคะ มีอีกไหมนะแถวนี้ อันไหนที่เราเหลือไว้เขาก็จะเหลือไว้ให้เรากิน นะคะ ยังไงอ้าว เห็ดอะไรเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อู้เห็ดเหลืองค่ะ อันนี้อะไรเห็ดอะไรเห็ดอะไรเห็ดอะไร โอ้อันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ แต่มีเห็ดเหลืองอยู่ตรงนี้ค่ะโอ้โห เขาก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะเราก็ไม่เห็นน่ะ เอาอันนี้เราเอาไปตากค่ะอันนี้ได้เลยตากได้ มันจะไปแล้วเนี่ยค่ะสงสัยจะเห็ดรุ่นแรก โอ้ นี่ค่ะอันนี้ได้อยู่ สงสัยเห็ดรุ่นแรกอ่ะมันก็จะบานหมดแล้วค่ะ นี่ไงตรงนี้ก็มี เราไม่เห็นมันนี่ นี่ค่ะ แหมกำลังจะลากันอยู่พอดีเลย ลาไม่ลงค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนจ๋าดูอะไรนี่มันขดอยู่เลยค่ะ โอ้โห ยังไม่รอดสายตาป้าก้อยเลย ก้อยเอาออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะโอ้โห ดอกยังกับบ้านเนี่ยเพื่อนๆกำลังอึบๆเลย กำลังกรอบกึ๋มๆเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้โหสวยค่ะ อุ้ยสวยขนาดเลย เดี๋ยวเอาดินออกหน่อยนึง โอ้โห เขากำลังกินเลยเพื่อนๆจ๋าอุ้ย นี่ น้องหนอนมันมองไม่เห็นมั้งคะเนี่ยมันยังแบบสวยงามอลามตาอยู่เลย โอ้โห ความงามของเขา ขอบคุณธรรมชาติ ที่เหลือไว้ให้เรา น้องหนอนไม่เจอ น้องทากไม่เจอนี่เจอเหลืองหนึ่งดอกเพื่อนๆ เจอแล้วก็เก็บสิคะ นี่ค่ะ นี่ป้าก็ เสร็จจาก เก็บเห็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ ป้าก้อยก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยค่ะวันนี้ป้าก้อยได้2คลิปนะคะเดี๋ยวป้าก้อยจะโชว์เห็ดให้ดูว่า ป้าก้อยได้เห็ดอะไรบ้างเดี๋ยวป้าก้อยจะไปทำคลิป เก็บเห็ด ตัดขาเห็ดนะคะทำความสะอาดเห็ด เมาส์มอยซอย8ไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆยังไงป้าก้อยขอขอบพระคุณนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ระหว่างทางเดินกลับบ้านค่ะเพื่อนๆเรามาเจอขุมทรัพย์อีกแล้ว แล้วเราจะผ่านไปได้อย่างไร นี่ค่ะ ดอกกำลังกินค่ะ อุ้ยมีน้องนอนด้วย ตกใจเลย โอ้โห แต่เขาบอกกำลังนี้กำลังอร่อยนะเพื่อนๆเสียงกรุบๆเลยค่ะเพื่อนๆเสียงน่าไพเราะ นี่ค่ะ มันเหมือนกับมีแมงกินด้วยนะคะเนี่ยเพื่อนๆ ดู เดี๋ยวอีก 2-3 วันก็ต้องเดินขึ้นมาดูใหม่เพราะว่า มันกำลังขึ้นค่ะ นี่ เอามันหมดเลย นี่ข้างบนก็มีค่ะข้างบนมันก็โรยลาไปซะละ ข้างบนเขาดอกใหญ่แหมเจอเขาเพอเวอร์เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาแต่ดอกเล็ก นู่นข้างในดอกเล็กค่ะ ดอกใหญ่ให้เขาอยู่ไป เป็นสปอร์ของปีหน้า ปีหน้าเราก็ไม่ต้องไปไหนแล้วค่ะเก็บไปอยู่แถวๆนี้แหละ น่าจะมีอีกนะ เจอต้นตำแยค่ะเพื่อนๆย้านมัน ย้านตำแย ดูสิเขาบานหมดแล้ว เรามาช้าเราไม่รู้เนาะมันออกอะ แต่ว่าตรงนี้อันตรายมากเลยมีตำแยเยอะค่ะ นี่ค่ะต้นตำแยนี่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 โอ้โห เจอตอดเข้าไปแล้วก็อันนี้ตอข้างบ้านป้าก้อยก็ขึ้นแล้วค่ะนี่ แต่ปีนี้เขาขึ้นน้อยจังหรือว่าเขาจะขึ้นใหม่อีก จริงๆปีนี้มันขึ้นเร็วมากเลยนะปีที่แล้วมันขึ้นตั้งเดือน ปลายสิงหานะ ปีนี้เขาทำไมขึ้นเร็วจัง เขาอาจจะขึ้นรุ่นสองอีกนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ข้างบ้านเรานะคะ อู้ดูผลไม้สิ ผลไม้ดูผลไม้ คุณสามีเขาไม่ตัดต้นค่ะปีนี้เขาเก็บไว้ให้เราเก็บกินกันเขา ทุกทีเขาจะตัดไอ้อะไรอะ ตัดหญ้าเขาก็จะมาตัดตรงนี้ด้วย แต่ปีนี้นางไม่ตัดค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆอร่อยนะคะเนี่ย ดอกอันนี้นะ สวยค่ะแต่ว่า มันมีหนามด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็ดขอนสน สีน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ อันนี้เห็ด เหลืองกับเห็ด หนังแกะค่ะ หนังแกะเขาเล็กๆเขาก็ กรอบๆกึ๋มๆนี่ค่ะคันทะแลนนะคะเห็ดมันปูค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้ป้าทำเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวป้าจะตัดอันนี้ให้ดู ความสะอาด นี่ค่ะ เห็ดขอนสนก็น่ารับประทานค่ะอ่อนๆ แต่อันนี้มันต้องแกะออกหรือเปล่าเนาะ มันยังไม่หลุดอะค่ะเพื่อนๆ ปีนี้ป้าก้อยเก็บเห็ดอันนี้ครั้งแรกนะคะ เพราะว่าไปลองกินบ้านน้องตีแล้วรู้สึกว่าอร่อยค่ะ ก็เลย ติดใจเก็บมั่ง ค่ะ น้องตีอยากจะมาเก็บมาก เห็นป้าเก็บมาวันนี้ฟิน นางเลยอยากเก็บ เดี๋ยวลองไปต้มดู ไปต้มแล้วก็เขาบอกว่าให้ใส่ข้าวสารไปหน่อย ถ้าข้าวสารดำก็แสดงว่าเห็ดกินไม่ได้ แต่อันนี้เมื่อวานนี้น้องตีลองใส่ข้าวสารนะคะ แต่ป้าก็จะใส่อีก ปีนี้ป้าก้อยเก็บเห็ดอันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็เห็ดปีกนกก็เก็บเป็นครั้งแรกนะคะแต่เขางามมากอะป้าเลยอยากเก็บ นี่ค่ะ งามงาม เวลาเด็ดเขาเนี่ยเขาจะดังกึบกึบกึบดีจังเลย นี่ค่ะ เอาตรงนี้ก็ออกหน่อยนึงเพราะว่าเขายังไม่หลุดถ้าเกิดตรงนี้เขาหลุดปุ๊บเนี่ยตรงนี้เขาหลุดปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นแหวนตรงนี้เขาบอกว่าถ้ามีแหวนแล้วกินได้ เนี่ยค่ะพอหลุดปุ๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ย ป้าก็ตั้งกล้องซะไกลเลย ตรงข้างบ้านป้าเลย เอ๊ะทำไมตรงนี้เขาเหลืองอ่ะไม่เข้าใจ มันทำไมคนละสีกันเนาะ นี่ขาเหลืองอันนี้ขาน้ำตาลยังไงเนี่ย มันยังไงอ่ะมันเหมือนกันไหมอ่ะ อันนี้เหลืองเหลืองอ่ะหรือมันโดนแดดอ่ะ หรือยังไงแน่ ปีที่แล้วอันเนี้ยตรงข้างบ้านป้าเนี่ยเขาเก็บไปกินแล้ว แต่มันหน้าตามก็คล้ายๆกันนะ นี่ค่ะ เห็นก็ ไปเก็บนะโอ้โห เสียงดังกรึบกรึบกรึบแหมฟินจังเลย แล้วมันขึ้นเป็นแพ อันนี้ถ้าใส่ซุกี้ใส่ เอาไปผัดน้ำมันหอยผัดเบคอนผัด เนยผัดอะไรอร่อยหมดนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ป้าก้อยก็อยากจะทำคลิป ทำความสะอาดเห็ดให้ดูบ้างแต่ว่าก็ป้าก็ไม่อยากให้มันนานเกินไป เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ บางคนก็อยากจะดูทำความสะอาดเห็ดเนาะบางคนก็อยากจะดู บางคนก็อยากจะดูเก็บเห็ด ยังไงตรงไหนไม่ชอบก็ คลิกผ่านไปแล้วกันนะคะเพื่อนๆ อย่างนั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเกินไปป้าก้อยขอขอบพระคุณนะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ